สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับ เหรียญสิบบาทสองเหรียญนี้ เป็นเหรียญพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่ครับท่าน เป็นเหรียญที่หายากพอสมควรนะครับใน ปัจจุบันนี้ แต่ว่าเหรียญพระเศียรใหญ่เนี่ย จะหาง่ายอยู่นิดนึงครับ เพราะว่า ตอนนี้ มันยังผลิตมาไม่นานครับ แต่ว่าพระเศียรเล็กนี่สิครับ ผลิตมานานแล้ว แทบจะหาไม่เจอแล้วครับนี่ วันนี้ผมเจอจริงๆนะครับแปดเหรียญครับ แต่ไม่ปรางปศครับ ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับ สักเหรียญเลยครับ มีแต่ เหรียญที่ผิดผลิตเยอะๆเท่านั้นนะครับร้อยกว่าล้านขึ้นทั้งนั้นนะครับ ที่เจอครับ วันนี้ครับแปดเหรียญครับ พอดีครับ นอกนั้นก็พระเศียรใหญ่หมดครับ ไม่ว่าเหรียญห้าหรือเหรียญบาท พระเศียรใหญ่หมดทั้งนั้นครับ ส่วนส่วนพระเศียรเล็กนี่น้อยมากแล้วครับ แทบจะหาไม่เจอแล้ว ที่ผมจะแนะนำนะครับ ถ้าจะเก็บจริงๆ พระเศียรใหญ่ก็เก็บได้ครับ แต่จะเพิ่งไปทุ่มเทให้กับพระเศียรใหญ่ครับ พระเศียรเล็กนี่ทุ่มเทไว้ก่อนครับ เพราะว่า มันจะทยอยค่อยไปหมดทุกวันทุกวันทุกวันแล้วครับ แทบจะหายากขึ้นทุกวันแล้ว เมื่อสามปีก่อน วันหนึ่งผมเจอ ห้าสิบหกสิบเหรียญถึงร้อยเหรียญเลยนะครับ แต่ตอนนี้ วันละเจ็ดเหรียญแปดเหรียญยังยากเลยครับ บางวันเจอห้าเหรียญก็มี เพราะสำหรับพระเศียรเล็กนะครับ ไม่ แต่ว่า ปี นี้ครับ พระเศียรใหญ่เนี่ยผมจะเจอบ่อยแล้วก็เยอะด้วยครับ บางวันนี่เกือบห้าสิบเหรียญก็มีครับ แต่ส่วนมากจะเจอเยอะมากที่สุดคือ เหรียญรอสิบครับ หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่เจอเพียบครับ เยอะมากมีแต่เหรียญใหม่ๆทั้งนั้นนะครับเพิ่งออกมาใช้นะครับ แต่สำหรับพระเศียรใหญ่จะเจอในสภาพนี้มั่ง ส่วนมากจะเจอสภาพแบบนี้ครับ ไม่ค่อยบุบค่อยบี้เท่าไหร่ แต่ว่าปี พระเศียรเล็กจะอยู่บุบบี้บี้อย่างนี้แทบจะทุกเหรียญเลยครับ แต่น้อยนักน้อยหนาที่จะเจอแบบสภาพดีๆสวยๆงามๆนะครับ มาดูนะครับนี่ดูสิครับกรอบเฟืองโอเคไหม ออก นี่ครับออกเฟืองก็นี่ครับ กรอบเฟืองสลับเรียบก็โอเคนะครับนี่สวยงามอยู่นะครับ เนี่ยดูดีๆครับ ให้ชัดแจ๋วเลยนะครับ แบบนี้นะ เก็บสะสมครับ แต่สำหรับผมแล้ว ผมเห็นสภาพของเหรียญ สิบบาทพศนี้แล้วครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเหรียญนี้แล้วครับ ถ้าเป็นสภาพแบบบี้บี้เยอะแบบนี้ ผมว่าจะเก็บดีกว่าครับ ดูสิครับเนี่ยใต้เลขสิบ บาทแล้วก็สิบลงมาเนี่ยเพียบเลยครับนี่บุบบุบบี้บี้เลยครับ น่าเกลียดมากครับ เอางี้ไปใช้ดีกว่าครับ เอาไปใช้ดีกว่า เพราะว่ามันบุบบุบบี้บี้เยอะเหลือเกิน มันถ้าเราไปล้างทำการล้างจริงๆเราจะเห็นชัดเจนเลยครับว่ามันบุบบี้ขนาดไหน แล้วก็นักสะสมมืออาชีพ มืออาชีพของเขานั่นนะเขาจะติติงเราได้ว่าจะไปขายให้เขาเขาจะหาว่าเป็นอย่างอื่นไปซะ เอาไปใช้ดีกว่าครับสำหรับเหรียญพระเศียรใหญ่เหรียญนี้นะครับ ก็ยังใสวิ่งอยู่นะครับ สวยงามเลยครับ โอเคครับเนี่ย ขอบเฟืองใช้ได้ครับเนี่ย เห็นไหม ขอบเฟืองสลับเรียบใช้ได้มากเลยครับ สวยงามนะครับ นี่แบบเนี้ย น่าเก็บสะสมครับ เหรียญแบบนี้ครับ เพราะมันยังไม่มีรอยบุบรอยบี้มากเท่าไหร่ก็มีครับ ไม่ใช่ไม่มีครับเนี่ยครับ อยู่ข้างล่างเช่นกันครับ นี่สิบบาทแล้วก็สิบนี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ ก็มีบูบี้บี้อยู่แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ นี่ครับ มาดูข้างบนครับเนี่ยไม่ไม่ค่อยเห็นมีเท่าไหร่เลยครับ ด้านนี้ครับ เออนี่ครับ แต่มันอยู่ที่ สิบบาทแล้วก็สิบแค่นั้นนะครับ ที่อื่นไม่มีเลยครับ ดูขอบเฟือง นี่ครับ บุบบุบบี้บี้เยอะเลยครับนี่ครับ มันอยู่ที่ สิบบาทนี่แหละครับรอยบุบรอยบี้เห็นชัดเจนครับเนี่ย ถ้าเราทำการล้างแล้วจะยิ่งจะไปกันใหญ่เลยครับ มือสัมผัสดูก็รู้แล้วครับนี่ครับ รอยบุบรอยบี้ครับ อุ้ยทำไมออกมาอย่างนี้แล้วครับเดือนนี้ นี่นะครับ จับตรงปลาย เจดีแล้วมาอย่างนี้ครับ แบบนี้ มันไม่ได้ตรงแล้วนะครับ เนี่ย เราดูตรงนี้ก็ได้ครับ จับตรงพระเศียรของพระองค์แล้วก็หมุนมาอย่างนี้ครับ เนี่ย เอางี้ก็ได้ครับ เราจับอย่างนี้นะครับ ดูที่ว่ามันจะตรงไหม หมุนกลับมา ตรงครับ อันนี้ไม่ใช่ครับ ทีแรกผมนึกว่าไม่ มันจะ ถ้าจับอย่างนี้แล้วมันจะมาเอียงมาอยู่ด้านหนึ่ง นี่ครับ มันก็ไม่ตรงเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะออกเอียงนิดนิดหนึ่งครับ แต่ยังไม่ค่อยมีราคาหรอกครับ แต่เอียงแบบนี้มันน้อยเกินไปครับ มาดูเหรียญนี้ครับ เหรียญใหญ่นี้ครับ นั่นมันเหรียญพระเศียรเล็กครับ นี่เศียรพระเศียรใหญ่นี่ครับ ตรงเป๊ะครับ ไม่มีพลาดเป้าหมายครับ ตรงเป๊ะตรงไหนตรงนั้นเลยนะครับ